โอเค เข้าเกมกันเลย ว้าว เอฟเฟกต์สุดสมจริง มีเพลงสุดลันลาด้วย โอ้ สวัสดีครับคุณครู ทำไมคุณครูปากเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห คุณครูปากแบบขยับแบบ Amazing มากเลย สวัสดีครับคุณครู แล้วผมจะออกไปได้ไหมครับ อ๋อ เราไม่สามารถออกไปได้ โอ้ โอ้ นี่มันปุ่มอะไรหรอ คุณครูครับ ผมกดได้ไหม โอ้ย เฮ้ย ทำไมคุณครูเป็นอย่างนั้น เฮ้ย ทำไมคุณครูตาเหลือกตาปิ้งแบบนั้น ดูดิ เออ ว้าว ห้องเรียน โอ้ โอ้ อะไรอะ สงสัยโรงเรียนไม่ได้จ่ายค่าไฟก็เลยไฟดับนะเนี่ย ไหนไหนไหนแวนดิ เอาเพื่อนเพื่อนนี่อะไรอะไหนดูดิ เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราขอลบไอ้นี่ก่อน <laughs> ลบ ลบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เออเนี่ย ลบประวัติ โอเคไป โอเค เข้ามาแบบว่า เอิ่ม มีความกระตุกเล็กน้อย เพราะว่าแบตเราจะหมดแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอถ่ายได้อยู่เนาะ โอเค ไปกันต่อ โอเค โอ้ เสียงอะไรนะ เสียงมันแบบว่า เป็นเสียงที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ เสียงมันเป็น โอ้ my god โอ้ my god ความตกใจเล็กน้อยตอนเมื่อกี้ มาทางตัน ช่วยด้วย อ้าโอเค เริ่มใหม่ เราจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นอีก ไปไปไป ไปทางนี้ทางตัน เออ ไป ไปใหม่นะ เราจะไม่ยอมให้ครูมาทำร้ายเราแบบนั้นอีก เราจะไปทางนี้ เพราะว่าเราอาจจะไม่เจอครู เราลองไปทางนู้นนะ เออ ลองครูมา แล้วครูมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ถามหน่อย ครูมา โอ้โห ตกใจหมดเลยครู โอ้ย ครูจะมาทางนี้นี่ หนูจะมาทางนี้ครูครับ หนูปวดเยี่ยว หนูจะมาทางนี้ ครูจะห้ามหนูได้เหรอ หนูไม่อยากเลย หนูอยากจะไปทางนั้นมากกว่า แล้วทางนี้จะไปทางตันอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ทางตันอีกไหม โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปทางนั้นทำไมอะ ไหนทางตัน ทางตันหรือเปล่า เอานี่ทางเดิมนี่ เออนี่ไปทางตรงนะ ทางตรงน่าจะไม่ตัน ตัน ช่วยด้วย อ้า ครั้งนี้เอาจริงแล้ว จะไม่ปล่อยให้ครูแบบว่ามาแอใส่เราอีก แล้วแถมอะ แต่ว่าไม่รู้เสียงติดลิขสิทธิ์เหมือนไอ้นั้นหรือเปล่านะ แบบว่าแบบไปเอาเสียงมาจาก Five Nights at Freddy's อ่ะ อันนี้น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง มั้งนะ โอเค เราจะไปไม่ให้ครูเห็นเรา เราไปทางนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปสองทางนั้นแล้วมันไม่ได้ อ๋อ ทางนี้ทางนี้ เออ ไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียงครูตามหลังมา โอ้ กระโดดขึ้น โอ้ my gosh โอ เอ็ม จี มาก โอเคปะ กระโดด เลย กระโดด ปิ้ง โอเค อึช อึฟ ว้า โอเค เดี๋ยวครั้งนี้เอาใหม่มา มา เดี๋ยวจะกระโดดให้ดูเลย จะกระโดดให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน เนี่ย เราเป็นนักเทพมาก เทพแบบ เทพออบบี้อ่ะ เมื่อกี้ไม่นับนะ เพราะว่าครั้งนี้เราจะแบบกระโดด แล้วก็พูดคำที่แบบว่าหลงตัวเองไปด้วย <laughs> โอเค กระโดดปุ๊ด ปุ๊ด จึง แล้วไงต่อ อ๋อ มาทางนี้ใช่ปะ ไป คือกูโอ้โอ้โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เกือบไปแล้วเชียว โอเคไป ไปกันต่อ นี่ตรงนี้มันก็จะแบบว่าเป็นประมาณแบบบีบอัดเราให้เละ นี่มันโรงเรียนหรือ เอ่อ นักเชือดเนี่ย แทบจะไม่ใช่โรงเรียนแล้ว แทบจะเป็นแบบว่าคุกขังคนไว้ในโรงเรียนแล้ว โอเค ใบพัด ใบพัด ใบพัดจะไม่ตาย โอ้ย ทำไมอ่ะ โอ้ นี่ มาดูให้ดี เดี๋ยวจะผ่านไปอย่างมีความสุข เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เออ <laughs> มา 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 เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า เมื่อกี้ไม่นับ อ่ะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ เออ อ๋อ ทำไมอ่ะ อ่ะ เอาใหม่ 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 อึบ ฮึบ เออ นั่นแหละ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ เออ ไปไปไป โอ๊ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้ ขึ้นยากจัง โอเค ขึ้นมาได้ละ ลงไปเลยไหม หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ก่อน ลานกว้างเชื่อเลยว่าต้องมีผีแน่นอน โอเค ตรงนั้นจะมีผีไหม ตรงนั้นจะมีผีหรือเปล่านะ โอ้ my god นั่น what but that มาเลยนะคะ คุณครู Anne Tron ไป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 โอเค เฮ้ย คุณครูอย่าตามผมเข้ามาในห้องน้ำนะ ผมจะฉี่ เดี๋ยวผมจะฉี่ราดครูเลย ไม่งั้นเดี๋ยวครูจะแบบว่าช็อตตายอะไรอย่างนี้ เออ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่เมื่อกี้ไม่นับไม่นี่ไม่นับใหม่ใหม่ใหม่ อ่ะกระโดดโอ้ย อ่า ทำไมคะทำไมมันยากขนาดนี้โอเคโอเคมันไม่ได้ทำไมคนอื่นทำได้อะ อ่ะกระโดดตรงนี้โอ้ย ทำไมมันเลื่อนแล้วมันไม่ไปหรือว่าเรามือลื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เออโอ้ จะได้โอ้ย ไม่ครั้งนี้ต้องได้ นั่นแหละ เออไปไปไปเออวุ่น กินใจไว้ก่อนพุทโธโอ้ย เออ อ่ะ โอเคขอตัดไปตรงนี้เลย มีความหน้าจอแตกเล็กน้อยหน้าจอแตก โอเคไป ไปกันต่อ อันนี้ต้องแตกดีๆไม่งั้นเดี๋ยวตกลงไปตาย แล้วเราจะไปเริ่มจากตรงนั้นใหม่ มา ดึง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  โอเค เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ไหนดูดิเสียงอะไรหรือเปล่าไม่มี สงสัยเราคิดไปเอง โอเค ไปกันต่อเฮ้ยนั่นเสียงเป็ดใช่ไหม เสียงเป็ดชัดๆฉันได้ยินมันมาแต่ไกล ฉันได้ยินมันมาโอ้ย my god ได้ยินมันมาแต่ไกลแล้วมันมาใกล้ฉันแล้ว มันมาใกล้ฉันแล้ว มันมาใกล้ฉันมากเลยโอ้ตรงนี้รีบๆขึ้นรีบๆขึ้น เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ขึ้นมาใหม่โอเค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  โอเค พอได้อยู่นะ โอเคไปไปกันต่อ รอ รอมาก รอรอนานมาก ทำไมต้องรอเนี่ยเอออ่ะไป ไป ไป โอ้ตรงนี้คืออะไร อ๋อทะลุได้ เอออือเออโอ้ยประตูเปิดยากมาก โอเคเราจะผ่านเลเซอร์ตรงนี้ไปอย่างชิวๆ ชิวๆมากชิวแบบชิวมาก ชิวมากแม่ ขึ้นไปต่อ นี่คือกรงเหล็กที่เอาไว้ดักจับสิ่งสกปรกอย่างเช่นนักเรียน เฮ้ย ทำไมครูจะต้องวางกับดักไว้ในโรงเรียนด้วย ไม่เข้าใจ ถามหน่อยมันจะมีโรงเรียนไหนบ้าง เฮ้ยเสียงอะไรอะ ดังแกรก แกรก แกรก แกรกอะ อ๋อ อ๋อ ไม่ดังแกรก แกรก แกรกจริงๆ โอ้ย ประตู ประตูเปิดยาก โอเค หลอนจริงๆ นี่มันห้องอาร์ตใช่ไหม หุ่นพวกนี้พยายามจะหลอกหลอนฉัน ฉันกลัวมาก และดูจิตวรรณกรรมทั้งหลาย แม้แต่ทั้งหน้าผีตรงนั้น <laughs> เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก มาไปกันต่อดีกว่านะ ตรงไหนนะ อ๋อ ตรงนี้ไง มากระโดด ฮึบ ฮึบ อะจือ อะเจ้า ทุกคนเมื่อกี้เห็นแสงอะไรปะ แดงๆ ช่างมันเถอะ สมมุติว่ามันไม่ใช่ครู เอ่อ anne Tron ก็แล้วกันนะ เพราะว่าฉันเห็นถ้าเกิดฉันตกลงไปในนั้น ฉันต้องเจอ anne Tron อย่างแน่นอน เราไปดูรีวิวมาแล้วว่าอันนี้มันแตกได้อะ ไปกันต่อ โอเค พบกับประตูเปิดยากเหมือนเดิม ออกไป โอ้ นู่นไง โรงอาหาร ใช่ มันยังไม่ถึงทางออก ว้าว นั่นเสียงอะไรนะ ดังเจ้า โอ้โห มาแล้วครับ เชฟ เชฟมือวิ่ง เชฟมือหมุน ดังกรอกแกกกอกแกกมาเลย ไม่รู้ว่าเชฟเขาเป็นอัมพาตหรือเปล่า หมุนมือได้กอกแกกกอกแกกขนาดนั้นอะ แล้วเราต้องเข้าไปในครัว ไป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  อย่าให้เขาจับได้เด็ดขาด โอ้ my gosh โอ้เกือบไปแล้ว โอเค ไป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 ต่อ น้ำลงไปใช่ไหม โอเค ไหนอ๋อนี่ อืม ไป ลงข้างล่างไหม ไม่ต้องลงมั้ง ไม่มีขึ้นไหม มันจะพาเราไปสระว่ายน้ำหรือเปล่า อ๋อ ขึ้นไปข้างบนนี้ กระโดดแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นปะอ๋อ ใช่จริงด้วย โอเค ไปกันต่อ โอเค โอเค ไป ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าลานกว้าง ลานกว้างที่ไม่มีผีมาหลอกหลอนเรา เป็นอะไรที่ Amazing และดีมาก แล้วประตูทำไมแมปนี้ประตูเปิดยากมากอะเหมือนไม่ได้ใช้น้ำมันหล่อลื่นอะ อันนี้อะไรอะ Get to the bus โอเคไป ว้าว ตรงนี้มีความแบบว่า โอ้ยเสียง โอ้โห เสียงแบบนี้คุณครูมาเลย โอ้โห เป็ดก็มา มากันเป็นขบวนเลยครับ คุณครู คุณครูอย่าตามผมมาเลยนะครับ ขอร้องผมเป็นแค่เด็กเออวัยสิบขวบคนนึง โอเค ไปกันต่อ ดูซิว่าจะมีอะไรอีกไหม โอเค เออพ่อครัวมา ดีนะยังไม่มีแม่บ้าน ถ้าเกิดมีแบบเยอะกว่านี้นี่คงแบบว่าไล่ตามแทบไม่ทัน โอเค ทุบไปเลย ดังพุ่งพุ่งพังพังพุ่งพุ่งพังพังแบบนั้นไปแหละ จ้า bye bye โรงเรียนสุดโหด เดี๋ยวจะไม่มาเรียนที่นี่แล้วจะให้แม่ลาออกให้ bye bye <laughs> ทีนี้เราก็สามารถออกมาจากโรงเรียนนี้ได้แล้วนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะเล่น map นี้ ก็ไปหาเล่นกันเอานะครับ มันสนุกจริงๆ เพราะว่าผมเป็นคนทิ้งลิงก์ไม่เป็น <laughs> ทิ้งลิงก์ไม่เป็น แล้วก็ทิ้งลิงก์ใน TikTok ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค เราได้รับเหรียญตาแล้วที่เรามาถึงนี่ โอ้ย มันจะพาเราตกไหมไม่ตก โอเค อือฮึเอาล่ะคะสำหรับคนที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ แล้วก็แชร์ไปให้คนอื่นได้ดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ